นี่ ทาน
บ่แม่นทำลายดอกสิอยากให้ฉันตัดอายสิหายหากแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มัน
แหดังหนึ่ง สิไปควงเอาป่าเนาะ ช่วงโควิดวิกฤตตันทาง หากินตามธรรมศาสตร์ นี่มายามไอลี่มายามไอลี่เพิ่น เฮ้ยน้องป้าเพิ่น
แค่เปิดพวกข้าง
บ่ธรรมดา
เอ็ดแป้งบ่ได้
ลองเบิ่งว่าสิได้อยู่บ่ปูป่านี่ บาดแรกแหกมันเด้อนี่ เอาเลยลี่ โอ้ยบ่เห็นมนเห็นแม่นบ่นี่ คือขาวๆอ่ะสิได้มุดอยู่
ดึงโลด
เอ้ย
บ่ได้ ได้
โอ้ยมันโจมรถติเนี่ยนี่
มันอยากมี มันอยากมีใหม่เอื้องนะ
ได้บ่ได้แล้วก็ยากคือมันแบบขาขา
แต่ว่าบ่
ขาผัก ใหญ่อยู่เนาะ สองสามโต คันคันงุ่มได้บ่จักเนาะ
อีหยังมันสิไปเลย
แบบ มุดนะมุดน้ำนะ
โอ้โอ้ เดี๋ยวไม่จักมันจะเอาเลยค่ะบอดเล่นลาย หนึ่งสามโตสิบบาทกับสามสิบโตสิสวนบนได้ถึงบริขาวไปใช้ดอก
เออ
บ่หมด
เครื่องเล่นซื่อๆเอ้า
ได้ได้
เออถือเชยไปจักหั่น
ได้
สามารถปลดอยู่บางอย่าง
ลายกันหน่อยนั่นบ่แม่นไป ไปหง ไปเสาลังบนห้องดู เสาของเพื่อน
ตัวหนึง คือตัวนี้
เด็ดแห่งเถื่อละโตจักจักนาทีจังสิได้โตหนึง
เอออันนี้คืออยู่มันหมดมาก่อน
ปัดเอาสิเฮ็ดจังได๋ดูดเอา
คนดูดเอ้ายำแหลงฮะ
ดูตกอีกละ
อืม ได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆคือคืออยู่นี่
เออฮันเดป้าลุนก่อนนะ
เออแนวนี้ค่อยแด้
อันนี้แหละเอื้อยเลี้ยงป้าเก่านี่บ่แม่นป้าใหม่อันนี้ลูกมันหมดนี่
ไปบ่
มันวานน่ะว่ามันหมด
คือแล้วตัวนี้ <laughs> หลอดหลอดทั้งฟองเฉย ควงตะเปิกพันไดเนาะ
ได้บ่ เดี๋ยวบ่จักทางเจ้าดอก มามาทายบอนป้าไอ้แกนฟดนี่ งามบ่ค่ะ ไปซื้อไปขายจังเลยที่จะยากยามได้จะก็มาวานบ่ได้กี่ทีนะ เอากินกันก็จะเอาไปขาย เอาขายจังบ่ให้
โอเคบ่
ไอ้จบเอาอีกนะเอ้ยได้ได้เอาหลงหน่อยได้ ได้ยี่ดอกอีนี่แค่เบื้องนี้ลงเหงา
ตามมาตามมา
ทำไปฝากหมด
เดี๋ยวชี้มือ มือ
นี่เอาบอลนี้เลย
เฮ้ยบ่ม่วนบ่แม่น
ลงลงงม
โอ้
ลงงม ลงที่เลยมั้ง
เป็นคือกันเห็นว่า ลองลอยน้ำก่อนบาทหนึ่ง
มุกจับเอามาหลด
เออใครได้เนาะ วันนั้นยังมีคนเซยเนาะ
ตามมันคณะทุกคน แก่เนี่ยเที่ยวกันกับแผน มีแผนกแถลงข่าว เล่าเบียร์แอดโม่
คุณตูน
เออก็เลย ใช่เอาไปแกงไว้น่ะ
โอ้ มันออกหมดเลยมันตูน โอ้โห ถ้าลงจังซี่นี่จับตู้มันได้สองตู้ สาม
หันอยู่เอิกหัน
ยับเอาเลย
อยู่เอิกแน่ตัวหนึ่ง
ได้
มันอยู่ในแห
บ่ คอยสิบ่ คอยสิบ่ฮุบดอกคอยจับได้แล้วคอยก็ปะ โอ้เฮ็ดแบบนี้ได้เด้อสูตรนี้เด้อ
มุกกดมันเขาบ่
มีมีแต่ฮุบ
มุกตีนมันเขาเลย
ฮุบตีนมันเข้าแล้วก็ ให้ป้ามันเข้าไปอยู่ทางจอมแห
ทางกลางเลย
ให้มันอยู่ทางกลาง
อยู่ในแฮ
<laughs> อันนี้
ทำไรบ่
<laughs> นี่ ได้อยู่สูตรนี่ แน่
อืมตัวก็มันตุ้ย
โอ ยบาทเดียวติ
มีบ้าโฮมดิ เอาหอก็หอมดิอ่ะ
ไป เออนี่นี่ เอ้ย สบายอุล่าท่านผู้ชมเอ้ย สัวสิได้ต้องได้ลงในน้ำในไหนผู้ใด ใส่สูตรใหม่นี่สูตรแบบ ลุยน้ำ
อันนั้นยาเอื้อยลงคืออะไร ป่ามีหนังลาย
เออ แม่นแหละ
ออกก่อน
โอเค บาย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  ได้สัมภากินสองสามขา ไปเมื่อ ผลงานที่ได้มาเมื่อนี้ คันบ่ลงน้องหนึ่งเลยสิบ่ได้ เปียกแดจักหน่อย